อาจจะแค่จะถามว่าพี่เบลสวยขึ้นเอาอีกแล้ว
กับความ
ค่ะ
เออ
เหมือนเดิมแหละค่ะอาจจะอยู่ในชุดไทยที่ทุกคนชอบ
เออ
เออ
ค่ะ
ไม่งั้นถามเบลจริงๆคือเบลเตรียมตัวจะไปแก้บนมาพอครั้งที่เราก็บนไปเพื่ออยากให้มันประสบ
เออ
เบลไม่ได้บนเลยค่ะแต่เบลแค่เหมือนไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ค่ะเพราะว่าคือละครพรหมลิขิตมี
ความสำเร็จ
บุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงด้วยแล้วเราก็คือเหมือนต้อง คล้ายๆว่าเราได้พูดถึงบุคคลเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลักๆจะเป็นเรื่องของการทำบุญมากกว่า
อืม เซอร์ไพรส์ไหมเบลกับแบบเรตติ้งที่มันพุ่ง
เรตติ้งขนาดนั้น
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะคือโอ้โฮไม่คิดไม่ฝันเลยคือตอนที่รู้แบบขนลุกไปหมดเลยอะค่ะเพราะว่าเราไม่คาดคิดเนาะว่าจะได้รับการตอบรับตั้งแต่
ขนาดนั้น อืม
EP แรกขนาดนี้อันนี้ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์แดงด้วยที่เหมือนปูเรื่องมาก็คือคนที่เคยดูบุพเพสันนิวาสแล้วคิดถึงก็เหมือนได้ดูละครต่อเลยรวมถึงตอนเนี้ยก็เริ่มมีเรื่องของพรหมลิขิตที่เป็นพุดตานเข้ามาก็จะค่อยๆซึมเข้ามาค่ะก็
สำหรับตัวเบลเบลคิดว่ามันจะสูงสุดได้เท่าไหร่
โอ้ก็ไม่รู้เลยเบลไม่กล้าคิดเลยอะค่ะเพราะว่ามันมี26ตอนอะ
เท่าที่คาดไว้ เออ โอ้โห
โอ้โห
ฉะนั้นคือ
มันจบธันวาเลยนี่
จบธันวาเลยค่ะฉะนั้นก็
แปด 18
บอกอะไรไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนละครเรื่องนี้กันเยอะๆเป็นละครที่ มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ถ้าคนสนใจประวัติศาสตร์ก็จะได้รู้รวมถึงมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทยทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะแบบเหมือนกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น เรื่องของอาหารอีกอะค่ะก็
แหละ
อยากจะให้ทุกคนแบบว่าดูกันเยอะๆค่ะ
หลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับอาหารไทยแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ก็เป็นความตั้งใจของทั้งทีมงานของทั้งผู้จัดด้วยอะค่ะที่อยากจะให้ละครไม่ได้มีแค่เรื่องของความบันเทิงแต่ว่าอยากจะให้มีอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในละครด้วย
หลายหลายคนชื่นชอบแบบอเจ้ากับพี่หมื่นอะไรเงี้ยกลับมาจิ้นอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้างเออ
ค่ะ โอ๊ยก็ขอบคุณค่ะกลัวมากเลยนะกลัวว่าแบบทุกคนจะเบื่อกันแล้วที่จริงแต่ว่าทุกคนก็ยังชอบกันอยู่ค่ะ
จริงๆเบลมีแนะนำมาว่าให้คนแยกแยะให้สาม character เพราะว่าเบลเล่นเป็นสามตัวว่า
คือมันไม่เบลว่ามันไม่ค่อยยากนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ดูพุดตานอาจจะสับสนนิดหนึ่งว่าสรุปแล้วชีเป็นใครชีเป็นใครมาอะไรหรือเปล่าก็
เออ
เราติดตามแล้วกันค่ะ
ยังมีเฉลยใช่ไหม
เราติดตามแล้วกัน <chuckles>
แล้วจริงๆตอนเบลเล่นเบลแบบว่ากังวลหรือว่ามีงงงมึนๆนะว่าตกลงฉันเป็นใคร
เบลไม่งงไม่มึนค่ะแต่ว่าเบลกังวลในบทที่เป็นแม่เพราะว่าเบลกลัว <chuckles> แบบคนไม่เชื่อแต่ว่าเราอะก็คือต้องเชื่อตัวเองก่อนอันดับแรกว่าแบบฉันเป็นแม่ของ
เออ
พ่อเรืองพ่อฤทธิ์นะซึ่งก็เล่นโดยพี่โป๊ปก็จะใช้สมาธิกันค่อนข้างเยอะเวลาที่ถ่ายทำ
มีส่วนในการ create เองไหมว่าถ้าอายุขนาดแม่เราต้องทำหน้าแต่งเอ้ยแต่งหน้าทำผมขนาดไหนแบบได้ออกไอเดีย
คือก็ช่วยๆกันกับทีมงานทุกคนค่ะแล้วก็เหมือนปรึกษาทั้งผู้กำกับทั้ง พี่หน่องด้วยว่าจะประมาณไหนดีรวมถึงมีการเวิร์กช็อปด้วยว่า เล่นเท่าไหนถึงจะพอดีอันไหนที่จะดูเกินงามความเป็นแม่เราก็จะไม่ทำต่อหน้าลูกแต่ว่าเราจะยังทำอยู่ต่อพี่ผินพี่แยมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
จุดเด่นของคุณตาเห็นว่าจะมีแบบที่
ไฟ
ไป
จะ
ไฝ
ใต้ตา
มีที่แมงวันใต้ตา
ที่
อ่า
ค่ะใช
แมงวันเนาะ
ใช่ใช่
่
อ่า
อันนั้นคือดีไซน์จากละครหรือว่าดีไซน์เอง
วันนี้มาไหม
ก็คือเป็น
ใหญ่ไปอะนะ
ดีไซน์ตั้งแต่นิยายค่ะว่าอยากจะให้มีอะไรที่ดูแตกต่างไปแล้วก็อันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรองน้ำตาแบบเป็นอาจจะผิดหวังอะไรอย่าง
อ่า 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 อ่
เออ
งี้ค่ะเขามีความหมาย
า
อย่างหลายคนก็เลยจำว่าเล่นสาม character ต้องได้สามค่าตอนแน่เลยสาม
ปรับตัว
มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ฉันจะเล่นเองเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตอนแรก ก่อนหน้าที่ นานแล้วอะค่ะคือก็ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครเล่นเป็นพ่อแม่ดีอาจจะเป็นรุ่นใหญ่เลยไหมแต่ว่าคือ
อ่า
มันก็ไม่ได้อะสุดท้ายก็คือต้องเป็นตัวเราเล่นเองอะค่ะ
อ่า
เพราะมันเป็นแค่เรื่องแค่2 ปีผ่านไปไม่ได้20 ปี ไอ้มัน2 ปีผ่านไป
เอ๊ย 2ปีผ่านไปจนไปถึง20 มัน
จนถึง
อ่
ก็จะมีแบบเว
20
า
ลาที่ไต่ไป
แสดงว่าเราก็ได้สาม
สามคูณค่าแรงคูณสาม
คือเดี๋ยวทุกคนต้องรอดูไปก่อนว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องอย่างนั้นเพราะว่ามันยากมากแล้วก็เราต้องทำการบ้านเป็นแบบ3เท่าอะค่ะจากที่เหมือนเราเล่นละครเรื่องเดียวอันนี้เราเหมือนเล่นเป็นหลายตัวมากอย่างเงี้ย
อ่า อ่าถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมคะ150คิว
เออ โอ้โห
เบลคิดว่าสิ่งที่คุ้มค่าเหนื่อยคือ feedback จากคนดูมากกว่า
เออ
เออ
ที่แบบให้การตอบรับที่มันเกินคาดมากๆ
เมื่อคืนมีแฟนละครนับว่าในโฆษณาค่ะมีโฆษณาเบล
ใช่มีแต่เบล
เกิน10
อ๋อแม่เบลก็นับค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะคุณลูกค้าผู้สนับสนุน
แล้วหลังจาก เนี้ยค่ะก็ตอนบุพเพก็คือแบบพรีเซนเตอร์มาแบบเยอะมากพอเป็นพรหมลิขิตมีติดต่อเข้ามาอีกเยอะไหมคะ
เพิ่มอีกไหมเพิ่มอีกไหม
มีเพิ่ม
โอ้
มี
ตรง
ย
เพิ่มค่ะ
ส่วนไหนเธอยังว่างอยู่หรอ
ต้องรอดูค่ะ
แสดงว่าลูกค้าก็ดิวล่วงหน้ากันไว้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เกิด
ผลพลอยได้มาอีก
กับผลจอยได้กลับมาอีก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ด้วยค่ะ คือความจริงเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เชื่อใจเบลด้วยอะแล้วก็ให้โอกาสเบลด้วยอะค่ะ
อ่า
นับได้ไหมอะตอนนี้สิริรวมทั้งหมดเท่าไหร่
กี่ตัวแล้วเนี่ย
50
เกิน10
บ้าเหรอ
เกินเบลอย่า
<laughs>
เกิน
เหลืออีกสองเหลืออีกสองตัว
เบลอย่ามาบ้าเหลอจ้าอย่ามาบ้าเหลอจ้า
เด็กสองตัวค่ะ
เหลืออีก 2 ตัวถึงอย่างเงี้ย
เหลืออีกสองครบ
เกิน30
เกิน 30
อื ม
เบลจะไม่ทำงานอย่างอื่นแล้วหรือยังไง
ตัวละ สมมติว่าตัวละ
<laughs> เบลยังทำงานอย่างอื่นอยู่ค่ะทุกคน
รับแต่พรีเซนเตอร์ รับแต่พรีเซนเตอร์ไปอย่างงี้
150
ไม่จริ
ไม่งั้นพี่ถามเลยส่วนไหนที่มันยังไม่ได้โดนจับจอง
ง มันมีค่ะ แต่ว่าต้องให้ผู้จัดการแจกแจงให้
เออ
อ่า
ซึ่งผู้จัดการไม่อยู่
ย่อยยังไงอะย่อยยังไงแบบว่า
ค่ะ ก็อะไรที่ไม่ซ้ำนั่นแหละแต่ว่าเบลก็ดูนะเบลไม่ได้แบบรับทุกตัวคือตัวไหนที่มันอาจจะมีความ
ผิว
ทับซ้อนคือไม่ใช่แบบเป็นตัวเดียวกันแต่ว่า
อ่า ไลน์ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเบลก็จะแบบปฏิเสธไป
จากพรหมลิขิตเพิ่มมาอีกกี่ตัวคะ
จากบุพเพ
ตอนนี้สอง ตอนนี้มีสองที่ตกลงไปแล้ว
ก็คือช่วงละครออนก็จะไม่เห็นโฆษณาคนอื่น
<laughs> เขาก็มีของคนอื่นอยู
ก็คือ่แม่การะเกดฟาดเงียบ
แปลว่ามันอาจจะเป็นยุคที่ทุกๆสินค้าใช้พรีเซนเตอร์ด้วยอะค่ะก็เลยเป็นโอกาสที่ดี
ฟาด
แต่ก็คือก็ยังไหวอยู่
ได้อยู่ไหวอยู
ตั้งเป้าไว้จะโกยเท่าไหร่ดีครับปีนี้
่ ไม่ตั้งเป้าอะไรทั้งสิ้นค่ะแล้วแต่โอกาสที่เข้ามาแหละก็อย่างที่บอกแบบเบลโชคดีที่ ทุกคนเชื่อใจเบลอย่างเงี้ยค่ะ
มีไปเดินสายโปรโมทต่างประเทศได้ไหมว่ามีแฟนๆต่างประเทศที่ชื่นชอบพรหมลิขิตบุพเพมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น
ความจริงอยากไปมากเลยค่ะแต่ว่าก็ต้องคุยกับช่องก่อนไม่แน่ใจว่าจะมีโปรแกรมอะไรหรือเปล่าค่ะ
Lucky in Game แล้ว
In Love ล่ะมาหรือยัง
Lucky in Love ล่ะ
ยังไม่อิน
อา
โหเบรกหน้าคว่ำเลย
อะไรทั้งสิ้นค่ะ <laughs>
เบลเชื่อไหมว่าบางคนเขาจะบอกว่า Lucky in Game แต่แบบอาจจะไม่ Lucky in Love
มันต้อง เชื่อแล้วไหม
เออ แต่ happy นะ
มันจริงใช่ไหม
เบลไม่รู้นะแต่ว่าเบลก็ชิลๆอ่ะเออเพราะว่าชีวิตตอนเนี้ยถามว่ามีความสุขดีไหมก็มีความสุขดี
เออ
เออ
ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีถ้าไม่ได้กระทบกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คนก็ยัง
คือมีเงินมันโอเคกว่ามีผู้ชายในตอนนี้ใช่ไหม
<laughs> อย่าใช้คำนั้นเลยดีกว่า
แล้วจริงๆแม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ชิลๆเลยค่ะก็คือแล้วแต่เราแต่ว่ามันอาจจะชิลได้ไม่นานแล้วแหละดูทรง
แม่บอกว่า
อา
แล้วจากอายุอานามอะไรนะ
หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้ว หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้วเหรอ
คุณแม่คุณ
ไม่ใช่
แบบว่าก็เร่งๆอยู่แอบไกลๆเร่งๆอยู่ว่าเออมันก็ต้องมี
แม่เบลไม่เร่งหรอกแต่ว่าเบลอะก็ อายุเท่านี้แล้วมันก็คงจะแบบได้อีกไม่นานอย่างเงี้ย
จริงๆเบลมองยังไงบ้าง
ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกคือ
บิวเอ้ยเบลหันมาทางนี้ค่ะ
จริงๆเบลมองยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ไปรับขวัญหลานเราลูกเพื่อนหลายคนแล้วนะ
เออ
จริงคือแบบเพื่อนมีลูกจนรู้สึกแบบเลี้ยงหลานเก่งมากอะ
เออ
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 แสดงว่าถ้า
แต่เบลเอาจริงเบลเห็นเพื่อนๆอะมีลูกอะเขาก็เหนื่อยกันมากๆเลยนะจนเบลเห็นแล้วเบลยังลังเลเลยว่าเอ๊ะหรือว่าแบบเนี้ยก็ดีแล้ว
อ้าว
เอ้า
พูดให้เป็นลางเหรอ
เอาทำไมอยู่ดีมันมีความคิดว่าเอ้ยจะมีหรือไม่มีหรือว่ามัน มีความกังวลขึ้นมา
คือก่อน ตอนเด็กๆก็มีความฝันมาตลอดแหละเราอยากจะสร้างครอบครัวของเราเองอะไรต่างๆโดยที่เราไม่ได้รู้รายละเอียด
อา
detail ไงว่าการที่จะเลี้ยงคนคนหนึ่งมามันขนาดไหนแต่ว่าเราข้าม step ก่อนไหม
อา
อันเนี้ยมันข้าม step ไปนะ
เออ
ไปไกลแล้ว
ให้มีแฟนก่อน
ต้องหาคนข้างกายก่อนค่ะ <chuckles>
อา
แสดงว่าไปทำบุญก็คือไม่เคยขอเรื่องความรักเลยหรือว่า
เริ่มขอแล้วแม่
มี
เอาไปไกลก่อน
เริ่มขอแล้ว
ลองแล้ว
พระแม่ลักษมียังพระแม่
ลองยัง
I told ไหม I
ลักษมียัง
ไอโทร
โทรพระแม่ลักษมี about you
ไอโทรแล้ว
แล้วด้วยเหรอ
เอารูปใครเป็น reference
เออ
ไม่มี
อ๋อ
อ้าวเธอไม่ about you บอกเขาล่ะเดี๋ยวเขาก็จิ้มมาให้สุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ
เออ
ไม่รู้ไงตอนนั้นก็คือไปไหว้แต่ว่าคือขอรวมๆก็คือขอเรื่องความรักความเมตตาอะไรรวมๆด้วย
อา
หน้าตาหน้าตา
แล้วก็ถ้าจะมีใครก็อยากจะมีใครที่แบบโอเค
อา
ไปเลยจริงๆค่ะก็ไอโทรพระแม่แล้วต่อคิวอยู่
ขอไหมคะว่า ขอภายในเท่าไหร่
ระยะเวลา
ต้อง
ระยะ
กำหนด
บอกด้วยเหรอ
เวลา
เบลเธอไม่ทำ
อ๋อ
บอก
การบ้านเลยเธอไม่ทำการบ้านเลย
ก็ไม่ได้บอกเวลาเลย <chuckles> อาจจะ10
เออ
ปีข้างหน้า <laughs> ล้อเล่นค่ะ
อ๋อเบล อยู่รอไหมพี่แจ๊ค
อะไรนะ
10 ปี
ว่าเร็วๆนี้แหละเบล
เออ
สาธุค่ะ
เขามันอาจจะมีคนมาแต่เบลอาจจะแบบไม่ได้มองเขาหรือเปล่า
หรือเบลกังวลไหมด้วยความที่เป็นเบลล่าด้วยแต่คนรู้สึกว่า
ถ้าจะมีรักครั้งใหม่มันจะเป็นไงอย่างเงี้ย
เบลว่าคนอื่นกังวลในจุดนี้มากกว่าเบลอีก
เออ
เหมือนคาดหวังว่าคนที่จะมาคู่เราต้องอะไรยังไง
เป็นยังไง
เออซึ่งเบลไม่ได้ตั้งอะไรแบบขนาดนั้นเลยนะแต่แค่แบบจิตใจดีแล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดได้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนไม่มีแนะนำบ้างเลยเหรอเบลแบบ
เลิกแนะนำเลย
เออเพื่อน
เพื่อนเลิกแนะนำไปแล้วค่ะเรามันเล่นตัวเยอะไปหน่อยก่อนหน้า
อ๋อ
เสียดายไหม
แป๊บนึง
เสียดายไหม
ทำไมต้องทำสีหน้าขนาดนั้นด้วย
<laughs>
อันนี้คือจริต
ไม่เสียดายหรอกเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีเวลาจริงๆอะค่ะ
แต่คนก็กลับมาเชียร์กับพี่โป๊ปอีกนะ
เออใช่
อืม
ได้ไหม
ได้ไหมหรอ
ลุ้นได้ไหม
ไม่รู้
ไม่จริงๆพี่ถามเลย
แต่ว่าในละครอะได้แน่ๆ
จริงๆถามเรากับพี่โป๊ปเคยคุยไหมเพราะว่าเหมือนแข่งกันโสดด้วยกันน่ะ
เออนั่นก็นะ
ก็ขำๆดีค่ะมันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นแก๊งสี่คนน่ะ
เออ
เออ
มีหมื่นเรืองแม่จันวาดด้วยแล้วเราก็มามองหน้ากันว่าแก๊งเรามันมีอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย
เออ
<chuckles> อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนเรือก็ไม่สดแล้วไง
ใช่ค่ะก็ให้เขานำไปก่อน
เออ
ฟังก็มีคนคุย
โอเค
เออ
โอเคเนาะ
ฝากด้วยนะคะพรหมลิขิตเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันออกอากาศนะคะเป็นจันทร์อังคารพุธนะคะสัปดาห์หน้าค่ะฝากด้วย
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ